สวัสดีครับก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ชื่อเฟิร์สคุงนะครับ ก็ สำหรับ channel นี้นะครับ ก็ที่จริงก็สร้างมานานมากแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้ลงอะไรมาเป็นระยะเวลา 2 ปี ตอนนี้ก็จะเป็นคลิปแรกในรอบ 2 ปีมั้งครับ คือก็แบบไม่เคย reaction ด้วย ก็แบบลองมาดูซิ reaction ครั้งแรกจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาลอง reaction เพลงของวง FEVER นะครับ คุณบอส FEVER ร้องกับพี่การ The Parkinson นะครับ เพลงชื่อว่าลบได้แค่ไหน I Wait for You นะครับ ก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอ test เสียงก่อนครับ เพราะว่ายังไม่ชินนะครับ ไม่เคย react เลย ต้องลอง test จาก teaser ก่อน ฉันอยู่ ตรงนี้ มันคงไม่ดังเกินไปเนาะ
ลืมเขา สักที
ไม่ใช่จริงอ่ะ ตอนเที่ยงคืนก็แอบไปฟังเพลงที่เขาแบบปล่อยใน Spotify อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบ ก็เจ๋งว่ะ เสียง คุณบอสกับคุณพี่การนี่ก็แบบปังจริงเว้ย จะบอกว่าเอางี้พูดก่อน มีคนบอกว่าผมเป็นคนแบบ react แบบหน้าแบบเล่นใหญ่ เฮ้ยมันเวอร์ไปปะ คือแบบบางคนบอกว่าผมหน้าแบบอ้าปากตาเหลือกอะไรเงี้ยแบบ จริงนะ บ้า มันเป็นไปไม่ได้ ถ้ามันไม่พีคจริงๆ เดี๋ยวเจอ มาดู 5 4 3 2 1 ไป What FEVER feat คุณ KarnTHEPARKINSON I wait for you คิมิโอมัตเตรุโยสำหรับภาษาญี่ปุ่นนะครับ ที่จริงก็เรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ครับ เรียนมา 5-6 ปีแล้วแหละ สรุปไม่เกี่ยวกับ MV หุยทำไมต้องนั่งอยู่ตรงนั้นด้วย เหงาไหมอะคุณบอส หุยสวยจังเลย
ไฟดวงนี้เปิดดวงสุดท้ายในทุกคืน
อู้
และฉันตื่นมารอเสมอ
หุยชอบจังเลยอ่ะ แบบว่ามันมีรถผ่านด้วย
เวลาหมุนไป ใจที่ไม่พร้อมของเธอ
คุณบอสนั่งสวยเนาะ คุณนกอีก๋อยวะสัน
จะลืมได้ไหม
ว้าว พี่การชุดแดงแต่รูปโปรโมทเหมือนนาเน็ก <laughs> งง โอ้ โอ้ โอ้ชอบอ่ะชุดแดงมันเท่นะ ก็คือใครรอใครนี่ คุณบอสรอพี่การเหรอ เฮ้ยมีการแบบสโลว์สโลว์ เออ เฮ้ยชอบชอบชอบแบบมีแบบให้เห็นสองฝั่ง ยังไงเสียงคุณบอสก็เจ๋งจริงๆว่ะ ขอบคุณพี่การนะครับที่มาถ่าย MV ร่วมกันกับคุณบอส นี่ไงตัว teaser ป่ะตอนนี้ ดี ลืมเขา สักที เวอร์เวอร์เวอร์อย่าเวอร์ <laughs> อุ้ยเดินไปแล้วเดินไปไหน สิไปใส่ ไปนั่งซื่อๆบ่ อุ้ยอุ้ยหาอะไรหาอะไร เอ้าทำไมเปลี่ยนที่นั่งล่ะนี่ เอ้าทำไมมี2คน เอ้าทำไมมี3คน แยกร่างตีเป็นนารูโตะบอก เอ้ามี4คนว่ะสัตว์ เออเลิศเนาะแยกร่างได้ด้วยเจ๋ง เอาพี่การอยู่บนรถไฟฟ้าไม่ใช่รถไฟฟ้าอีกอย่างก่อน เสาลอยไม่ใช่ <laughs> ชื่ออะไรนะสะพานลอยใช่ไหม เหมือนอยู่สูงๆอุ้ยเจ๋ง ชอบหมวกแดงอ่ะ คุณบอสเหงาไหมนะนั่งแบบ ข้อไหลคอตก ทำท่าตาม อุ้ยเห็นแบบ คือแบบเป็น MV ที่แบบก็ดูถ่ายง่ายๆนะแต่แบบ ก็เจ๋งอ่ะไม่ต้องเล่นอะไรเยอะ แค่นั่งแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ก็พอแล้ว จะเป็นคอรัส เป็นคอรัสให้คุณบอส <laughs> เวอร์เนี่ยผมหน้าแตกอีกแล้วไม่ชอบเลยอ่ะ อย่าแซวผมหน้าหมาหนู ไม่ใช่จะบ้าเหรอไม่ใช่ลิซ่านะ โอ้ เราสรุปเขาจะเจอกันไหมอ่ะสองคนเนี้ย เห็นเขารอกันอยู่นะ เอารออยู่กลางถนนรถจะชนไหมน่ะ อุ้ยมีคนเดินผ่านเต็มไปหมดเลย เฮ้ยชอบอ่ะมีความแบบ เขาเล่นเทคนิคยังไงแบบว่าทำเหมือน slow ก็ไม่ใช่ slow นะ เหมือนภาพหยุดภาพเคลื่อนอะไรเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เฮ้ยเจอกันแล้ว ใช่ไหมเนี่ยมาร้องใกล้ๆกันแล้วนี่ เฮ้ย อยู่ ตรงนี้ เฮ้ยเอาเกือบร้องผิดแล้วไหมล่ะ ลืมเขา สักที เอ้าจบแล้วเหรอ จริงไหมมี end credit ไหมนี่ เอ้า ใครอ่ะ ว้ายใครอ่ะน่ารักจังเฮ้ยคุณพี่ เขินอ่ะ อุ้ยไอ้เต้าใครอ่ะ เขาเป็นใครอ่ะอุ้ยทำไมน่ารักจัง คุณบี้หล่อเท่มากครับ เอาสรุปเจอคนนี้เหรอไม่เจอพี่การเหรอ งง <laughs> งงไปหมดแล้ว <laughs> นี่มันอะไรกัน สรุปคุณรอใครกันแน่ มีเข้าใจมีเข้าใจ โรมรันเอนเตอร์เทนเมนต์ ภูมิใจเสนอ ขอขอบคุณ โอ้ามันเลิศนะนี่ คือแบบ เป็นคนชอบฟังอะไรที่แบบเป็นวงเว้ยไม่ค่อยชอบที่แบบเป็นศิลปินเดี่ยวไงแต่ว่าแบบสำหรับคุณบอสนี่แบบ ต้องยกให้ คุณบอสคือความดีงามของ FEVER ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็เรียก อะไรนะอุตาฮิเมะเหรอ คือแบบว่าเจ้าหญิงแห่งเสียงร้องอะไรสักอย่างสำหรับในแต่ละวงก็จะมีคำเรียกแบบนี้แบบคุณบอสแบบเป็นอุตาฮิเมะนะ ปังมากคุณบอสแบบเสียงก็ดีอยู่แล้วอ่ะสมกับ อดีตผู้แข่งขัน The Voice Thailand เนี่ยไม่ชอบเลยผมหน้ามันแตก ก็ ไม่รู้เป็นไงนะครับก็ reaction เล่นใหญ่ไหมไม่รู้หรือว่า หน้าออกไหมไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวจะไปดูคลิปอีกทีว่าเป็นยังไงเหมือนที่คนอื่นชอบว่าตัวเองหรือเปล่า ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่มาดูเฮ้ยเราจะไม่ได้บอกเลยนี่ว่าเรารู้สึกยังไงจะไปไหนเนี่ยไม่ชินแหมครั้งแรกก็คือ เริ่มแรกมาใช่ไหมคือชอบความที่แบบว่า เป็นอันเขาเรียกอย่างก่อน เป็นหมู่เป็นเมืองตอนกลางคืนอะ มาแต่ว่ามันดูมืดดำ <laughs> ดูมืดดำคืออะไรอะไม่มันดูแบบว่ามันดูมีความแบบสลัวๆแบบว่า คือชอบ feel แบบนี้ไงส่วนตัวแบบว่าไม่ต้องสว่างมากก็ได้แต่ว่าพอตอนคืนแล้วแบบมีไฟสลัวๆเงี้ย แล้วมันแบบ feel เพลงแบบน่าจะอกหักหรือเปล่าหรือแบบว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือไม่ได้สนใจเรื่องเพลงขนาดนั้นเป็นคนฟังแล้วแบบว่าสนใจตัวเพลงแต่ไม่สนใจเนื้อเพลงงงไหม งงกล้องอยู่ไหนทำไมไม่มองกล้องนี่กล้องอยู่นี่เนี่ยเขาเลยจะด่า นั่นแหละก็แบบว่า รู้สึกโอเคมากเลยนะเมื่อคืนตอนที่ฟังเพลงแบบอุ้ยเจ๋งอ่ะ ก็มีความเป็น FEVER เนาะ มองไปไหนกล้องอยู่นี่มองขึ้นฟ้าทำไมมีความเป็น FEVER อ่ะก็แบบ เนี่ยคือแบบเป็นคนที่ไม่สามารถวิเคราะห์อะไรได้จริงๆแบบว่าอะไรดีก็ว่าดีอะเนาะ MV นี้ก็ดีมากครับโดยเฉพาะพี่ผู้ชายตอนท้ายล้อเล่น <laughs> ก็ขอขอบคุณที่มาดู React ครั้งแรกที่แบบอันไร้สาระหรือเปล่า ก็ไม่รู้เป็นยังไงครับก็ใครแอบมาดูก็ลองคอมเมนต์เล่นๆครับว่าแบบเป็นยังไงอยากให้ปรับปรุงอะไรไหมเผื่อแบบครั้งหน้าได้อี react เพลง FEVER อีกหรือเพลงวงอื่นๆอะไรก็ว่ายังไงอยากให้ react อะไรไหมครับแบบว่าถ้าคลิปไหนผมยังไม่เคยดูเดี๋ยวผมไป react ให้ก็ได้ลองแกล้งๆคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้ที่มา เข้ามาดูเข้ามารับชมรับฟัง เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทุกคนมาดู รีแอคครั้งแรกของหนู เวอร์อย่าเวอร์ได้ไหม เนี่ยเวอร์จริงเอาเป็นว่าไปแล้วครับสวัสดีครับ ลำไยจริงกูนี่มันลำไยจริงๆมันโง่จริง เอาไปสัตว์ <laughs> เมืองทิพย์เมืองทิพย์นะจ๊ะ นะน้องนะ